เราจะเริ่มที่เรื่องของหนุ่มหน้าหวานโตโต้ธนเดชนั่นเอง
ใช
คือต้องบ่อกว่าคนนี้นอกจากความสามารถที่เรียกว่า โอ้โห
แม่ยกนี่ตามกันแบบเป็นขโยงขโยงเล่ย
ใช เขาก็ยังเป็นคนน่ารักมาก ๆ อีกด้วยนะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเหล่าแม่ยกถึงได้รักเขาขนาดนี้
ใช่ครับเพราะว่าถือว่าเป็นพระเอกลิเกครับที่มีหน้าที่หล่อเสียงที่หวานครับ และล่าสุดเนี่ยอายุครบ
อืม
ยี่สิบห้า ปีนะฮะในวันคล้ายวันเกิดของเขาก็คือ แปด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้จัดงานครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ร่วมกับเหล่าแฟนคลับนะฮะในงานชื่อว่า Toto Birthday Meeting สองพันยี่สิบสาม ครับ
อืม
บรรยากาศอบอุ่นแน่นอนครับ เรื่องของมาลัยเงินแน่น
มาตลอดอยู่แล้ว
นะฮะ เราเนี่ยนับเอาคร่าวๆนะ ทั้งมาลัยทั้งของขวัญที่โตโต้ได้ครับ
เออ
มูลค่ารวมแล้วสิริอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านบาทครับ
เออ บอกเลยเราได้ยินแล้วเนี่ยตาลุกวาวเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ ฮะ
แต่ไม่ใช่แค่มูลค่าของของขวัญเท่านั้นนะ บรรยากาศต่างๆ ก็อบอุ่นน่ารักมากๆ เราพาไปดูกันหน่อยค่ะ
ขอให้ลูกนั้นเจริญรุ่งเรืองทำสิ่งใดก็ สมความปรารถนาก็ขอให้มีคนรักมากมายและเพิ่มขึ้น
Happy birthday to you ถึงกับลืมคีย์กันเลยนะ โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใคร เราภูมิใจในตัวน้อง
ติดตามน้องมาตั้งแต่ Golden Song เพราะว่าน่ารักมาก
มันเป็นความรักอะค่ะ
เนี่ยเราดีใจที่คนที่มาตั้งแต่มีตแรกจนมีครั้งที่สี่แล้วก็ยังเห็นหน้ากันอยู่ใช่เราก็เลยแบบเราปลื้มใจแล้วก็มีความสุขด้วย
คุณการุณก็ส่งรูปคุณไว้ดูแทนหน้า
ก็สำหรับของขวัญปีนี้บอกว่าจุกอยู่เหมือนกันก็ค่อนค่อนมูลค่าค่อนข้างเยอะครับถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยอย่างอย่างที่บอกว่าเราไม่เคยเอาไปใช้แบบที่มันแบบว่าไร้สาระอะไรเงี้ยเราก็เอามาแบบสร้างชุดบ้างสร้างตัวพูดง่ายดีกว่าเออเราก็สร้างตัวสร้างแบบว่าก็อย่างอย่างที่เขาหวังแหละว่าอยากให้เราแบบเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตของเรา
ยิ่งรู้จักยิ่งรักโต้ภูมิใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าน้องเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่สืบสานวัฒนธรรมไทยแต่ลิเกอย่าลืมว่ามันคือรากเหง้าของคนไทย
เขาครอบครัวเขาแบบพี่น้องหรือว่าคุณแม่เขาอะไรเนี่ยคือเขารักกันมากอ่ะเขาเป็นครอบครัวที่ที่ดีจริงๆ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
ก็อยากจะบอกว่ารักมากๆ แล้วก็แบบอยากจะขอบคุณแบบจากใจแบบจริง ๆ เลย เพราะว่าที่โตมาทุกวันนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวโตหรือครอบครัวของโตแต่ว่ามันมาจากแบบแม่ๆพี่ๆทุกคนจริง ๆ อันนี้แบบไม่ได้พูดเพื่อเอาใจหรืออะไรแต่อย่างใด แต่ว่าอย่างที่มันเห็นกันได้ชัดเนาะเพราะว่ามีทุกคนโตก็เลยมีวันนี้ได้ไงขอบคุณจากใจจริงๆครับ
จะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
โอ้โห
เป็นไงยิ่งรู้จักยิ่งรักโตบอกแล้วหนุ่มคนนี้ไม่ใช่แค่ความสามารถเท่านั้นนะคะ
ฮะ ใช่
แต่ว่าความน่ารักต่างๆของเขาเนี่ยก็คือปฏิเสธไม่ได้
ครับ
อันนี้ยืนยันจากเสียงของทีมงานใกล้ชิดเราด้วยนะว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆจริง
ถูก
ๆ ไม่แปลกเลยที่แฟนคลับคือตามไปให้กำลังใจทุกที่แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกวัน
ครับ เป็นแม่ยกเหมือนกันทีมงานเรานะฮะบอกได้คำเดียวว่า
เออ
ยี่สิบห้า ปีของโตโต้ปีนี้ไม่มีหรอกครับไอ้เรื่องแบบว่าเรื่องอะไรนะอายุ ยี่สิบห้า เขาจะมีเรื่องที่ไม่
เบญจเพสต่างๆ
สี่จุดห้า
เออ
สี่จุดห้า ล้านไม่มีเบญจเพสหรอกครับ
ไม่เบญจเพสบางคนเขาแบบเบญจเพสดีอะไรอย่างนี้ไปเลย
เอ อ
ก็อ่ะขอ happy birthday ย้อนหลังด้วยก็แล้วกันนะคะร่วม